คณะครูอาจารย์ทุกท่านและสมัดีน้องๆทุกคนค่ะดิฉันนางสาวเกบิราจิสนารว,วัสนางสาวเว,วิญานจันเกตนางสาวประกาพเรเงินลาดนางสาวมรตาศีมาศเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจวันนี้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพลวัคอมพิวเตอร์เรื่องการแชร์ข้าพผู้ติดชีิตลงบนโซเชียลซึ่งการนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการบริหารจัดการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ประชาศกรสุดปรเิฐ น้องๆตั้งใจฟังกันด้วยนะคะเพราะผู้มีสิจกรรมเการไดของรางวัลมาแจกค่ะน้องๆทราบไหมคะว่าการแชร์ภาพผู้เสียชีวิตลงบนโซเชียลนั้นถือเป็นการผิดกฎหมายซึ่งปัจจุบันกฎหมายเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนั้นกำหนดไว้ในมาตรา366ท้4ว่าด้วยผู้ใดระทำประการใดๆอันเป็นการด่หงมิ่นเหยดยามศกจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน5 0 0 0บาท หรือทั้งจำทั้งรับค่ะซึ่งญาติผู้เสียชีวิตสามารถฟ้องร้องได้ก็ถือเป็นการเผยสภาพที่น่ารู้ของศพผู้ตายค่ะที่ดิวคะลองยกตัวอย่างให้น้องฟังหน่อยค่ะค่ะถ้าน้องๆอาจจะเห็นข่าวบนโซเชียลนะคะมีวันที่มีมีคนเสียชีวิตแล้วน้องๆอาจจะแชร์ภาพภาพนั้นหรือโพสต์โพสต์นั้นนะคะอาจจะเป็นการไช้อะไรก็ตามนะคะแต่ถ้าหาญาติของผู้เสียชีวิตมาเห็นโพสต์โพสต์นั้น เขาก็สามารถเอาหนีน้องๆได้เช่นกันค่ะถือว่าเป็นการดูหนุนตกู้เสียดีค่ะค่ะนี่ขอตัวแทนสองคนขึ้นมาตอบคำถามค่ะ กำหนดไว้ในมาตราอะไรคะเสลมาตราที่ 3, ามสาหับสี่ครับส 6, มหกหกับนสี่สีครับมอให้น้องๆหนยค่ะ ชีวิตนรากอ่งลสรุปนะสรุปคำคำท้าแล้วก็คำตอบอี่ทีนึงแกว่าที่จะลง สำหรับคำสรุปการตอบคำถามนะคะก็คือหน้าตาที่ระบุไว้เกี่ยวกับศพผู้เสียชีวิตนะคะก็คือหน้าตาสาววันทุบกพี่ค่ะว่าด้วยราการใดนะคะที่คุ้โพสนะคะทำให้เป็นการดูหมือนเหยียดน้มศพผู้เสียชีวิตนั้นต้องระวังโทษจําคุกไม่เกิน3ามเดือนค่ะหรือปรับไม่เกิน5 0 0 0ันบาทค่ะขอบคุณน้อง่านที่ตอบคำถามค่ะ